อิสาสุดๆยังไงคือ stick กันอย่างนี้ไม่รู้จะเล่นยังไงครับใช่ไหม
พี่เอกพี่เอกพี่เอก
ไม่
อดใจไม่ไหวหรืออย่างไร ทำไมไม่เดินเข้ามาเนียนก่อนอยู่ตั้งไกล
หลังจากข้อมูลที่กูเห็นกูโหวตแล้ว
โหวตใครครับ
เนี่ยหมอทุกคนสงสัยกูหมดเลยอะ
พี่ตัวเด้งอยู่คนเดียว
แต่อย่าลืมนะเมื่อกี้กูโหวตคุณฟุกออกนะเว้ย
นะเว้ยเมื่อกี้
ใช่
ไม่ผมไม่ใช่พี่เอก
What if ถ้าพี่ฟุกถ้าพี่ฟุกไม่ได้เป็นคนโดดท่อจริงๆ
อ่ะอ่ะเอางี้เอางี้พี่บอกข้อมูลก่อนจะไม่เชื่อหรือไม่ก็ตามใจนะพี่ดูกล้องอีกแล้วรอบเนี้ยรอบเนี้ยพี่ดูกล้องอีกแล้วเสร็จแล้วพี่ก็เห็นไอ้ตรงไอ้หน้าห้องเพราะว่าพี่กำลังคุยกับแชทอยู่ว่าไอ้ตรงนี้คุณฟุกไม่เห็นกล้องได้ไงว่าโดดลงได้ไงทีนี้เนี่ยมันก็มีคนออกมาจากห้องนั้นเว้ยโดยที่ไม่ได้เดินเข้าไปก่อนห้องห้องนั้นมีท่อไอ้ห้องขวาสุดอะซึ่งคนที่เดินออกมาเว้ยทัดดอกไม้พี่พูดแค่นั้นแหละ
พี่พี่พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้
พี่ว่าพี่เบสเป็นคน
เดี๋ยวเราเราจะไม่พูดถึงประเด็นเมื่อกี้กันหน่อยเหรอเมื่อกี้ที่ยืนซ้อนมีผมพี่เต้พี่เอฟแล้วก็มีพี่เอกเดินปาดเข้ามาพี่เจมส์ยืนไกลพี่เจมส์ตัดออก
ไม่ไม่ใช่พี่เอกแน่นอน
ผมว่าพี่เบสเพราะว่า
บอกเลย
เพราะว่า
ขอบคุณเจมมาก
เกมแรกคือพี่เบส เอ เอฟ เค แต่เกมนี้พี่เบสอดใจไม่ไหว
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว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 ทำไมโหวตพี่เอฟอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอฟจริง
ไม่นะ
ไม่นะ
ผมไม่ได้โหวตพี่เอฟ
เจมส์แน่ๆมันชอบหน่วย
หรือไม่ใช่เอฟ งั้นแสดงว่าเจม เจมเจมชัวร์ถ้างั้นน่ะถ้างั้นก็เจมเจมพยายามแบบซื้อผมเจมบอกว่าผมบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเจมเป็นเออเมื่อกี้ผมโหวตเอฟเพราะว่าเอฟเอฟอันนั้นผมไง เอฟเอฟอย่าฆ่ากูนะจริงมั้ยเนี่ยกูขอร้องล่ะ ทำไมมึงไม่เหลือกูไว้วะนะกูถามจริงถ้ามึงเหลือกูรอบหน้ามึงสามารถใส่กูได้นะเว้ยเบสอะไรเนี่ยมึงรีบเกินมึงก็รีบเกินเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อยจบแล้ว
โอเค
เห็นป่ะบอกแล้วไม่ใช่พี่เอก
กาย
ก็ก็จริง
เนี่ยต้องให้เห็นศพกูก่อนมึงถึงจะบอกว่าก็จริง
ฉันสงสัยคนหมวกสีแดงอ่ะไม่รู้ใช่เปล่า
เฮ้ย
พี่เบิร์ด
ไม่ใช่
ไม่พี่เบิร์ดแต่ว่าศพอยู่ใต้เท้าพี่ผืนนี้เลยนะอยู่บนศพ
เอาเหรอ
อันนี้ตายตรงกล้องปะ
ตายตรงกล้องเลย
ผมเป็นคนเปิดไฟ
แล้วทำเป็นยืนนิ่งด้วยนะให้หมอนี่
พี่เบิร์ดอะคือคนเดียวแน่นอนแต่เกมแรกมันได้ศพเดียวเพราะว่ามีคน เอ เอฟ เค ถูกไหมพี่
ใช่คือพี่เบสไปคุยกับยายไปคุยกับคุณยายแล้วหลังจากที่พี่เบสวางสายคุณยายกริ๊งลงมาเมื่อกี้พี่เบสเฮ้ยตรงนี้มันน่าอร่อยพี่ก็แปร่ซะเลยเมื่อกี้แล้วก็ไปโดนนกแพท
เต้พูดเหมือนใต้อะไรกันครับเนี่ย
ใช่ไหมพี่เบสพี่ <laughs> พี่ทำอย่างนี้หรือเปล่า ก่อนที่พี่จะแป้พี่บอกว่าหมันเที่ยวจังพี่ได้พูดหรือเปล่า
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูด
แต่แต่ศพอยู่ใต้เท้าพี่เบสเลยนะ
แต่ตาที่แล้วเบสอ่ะก็ยืนอยู่ตรงศพแต่เบสไม่ได้เป็นนะ
เฮ้ยพี่เบิร์ด
กำลังช็อกอยู่เลยแล้ว
แต่นะถ้างั้นคนที่แก้ไฟก็มีโอกาสโดดมาปาดแป้งเหรออันนี้คือที่พี่เบิร์ดจะสื่อใช่ไหมจริงๆก็โหวตสักคนก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้า
ชิบหายละ
ว่ากัน
พี่โหวตพี่โหวตพี่
ไม่นะ พี่เบิร์ด
แต่ไหลแต่ไหล
พี่เบิร์ดอันนี้เครดิตผมจะเพิ่มกับพี่หรือยังผม
แต่ไหล
ให้พี่ก่อน
อ้าว
เชดพี่
โอ้ชิ
เครดิตพี่ติดลบ
โถ่เอ้ยเรียบร้อยผมบอกเลยเมื่อกี้ถ้าเบสไม่ฆ่าผมนะมันได้หนึ่งศพไปฆ่าคนอื่นใช่ไหมฆ่าคนอื่นเสร็จผมโดนโบดอีกหนึ่งตายสองตายสองเสร็จได้ฆ่าอีกเอาว่า
ฟรีเบส
โปเต้พี่รู้สึกขอโทษอย่างใจจริง
ไม่เป็นไรพี่มันมันแบบว่าเราสงสัยสองคนไงนั้นตัดหนึ่งคนเพื่อที่จะ
ไม่เคยโกรธพี่เลยนะ
ตัวจริงไม่ไม่ไม่ผิด
งั้นงั้นเอางี้เอาผมออกก่อนเลยก็ได้อะจะได้ง่ายๆแล้วลายต่อไปขอเป็นเจมนะ
ไอ้ฮะ
ไอ้ยะใช่ใช่
ไอ้ยะเฮ้ยฟังเพลงใหม่พี่รับเอกยังโคตรรัว
เริ่มเริ่มแล้วเพลงแล้วไปฟังหน่อยครับ
พี่เอกลองหน่อย
ไปคุยกับยายอีกแล้วว่า
โอ้ยท่วมท้น
ไม่คุยจริง
ผมสงสัย
พี่ท่วมท้นขนาดนี้
ทำไมเวลาใครโยนให้กูกูต้องแตกตลอด
เอาพี่บุ๊กเป็นเหรอเนี่ยพี่บุ๊กโดดท่อจริงเหรอ
ไม่ดีจะจัดเลย
คุณเอกมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่โทษน้ำจริงๆเหรอ
ไม่ไม่ชัดไม่ชัดคุณฟุกไม่ชัด
ว่าแล้วเชียร์คุณเอกต้องคาดคะเนเฉย
ไม่ชัดไม่ชัด ไม่มีทางทางขนาด
แล้ว ก็นัวคุณเอฟ
ไม่ไม่ได้นัวไม่ได้นัวคือพูดคือพูดยังไม่มีใครฟังกูเลยคุณฟุก
พี่ ฟังพี่
เราจะต้องมีสแกนด้วยกันนะโปเต้